อันนี้เป็น ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับ พอดีผมอ่าขับรถผ่าน อ่าเป็นเส้นทางไประหว่างอำเภอเมืองน่านไป ท่าวังผาหรือปัวนะครับ ก็ เห็นเป็นขาเข้าเมืองน่านนะครับ สวยดีครับ แต่ผมไม่รู้ดอกอะไรนะ แต่มันสวยมาก อันนี้ถนนกำลังสร้างใหม่นะครับ เส้นอำเภอเมืองท่าวังผานะครับ ระหว่างนี้แต่ถ้าถนนเสร็จผมจะมาวิวให้ชมนะครับ เวลาท่องเที่ยวสัญจรจะได้สะดวกสบายนะครับ เยอะมากเลยครับ สงสัยน่าจะเป็นดอกไม้ป่า ไม่ใช่ทุ่งบัวตองแม่ฮ่องสอนนะครับ อันนี้เป็นดอกสีเหลือง เห็นไหมครับ โอ้ไกลมากเลย อากาศเย็นเริ่มหนาวแล้วนะครับ พออากาศเย็นปุ๊บคัดจมูกทันที นู่นเลยครับ ถึงนู่นเลย